สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่จะชวนคุณมาสำรวจความหมายที่แท้จริงของการใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงแนวคิดที่ว่า ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ใช่ชีวิตธรรมดา มันคืออะไรกันแน่ และทำไมแนวคิดนี้ถึงได้กลายเป็นเทรนด์ที่ผู้คนมากมายทั่วโลก หันมาให้ความสนใจในปัจจุบัน ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารที่ถาโถม การแข่งขันที่สูงขึ้นทุกวัน และสิ่งยั่วยุมากมายที่เชิญชวนให้เราบริโภคมากขึ้น มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกเหนื่อยล้า เบื่อหน่าย และโหยหาความสงบสุขในชีวิต หลายคนกำลังตั้งคำถามว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่ตรงไหน การมีข้าวของมากมาย การมีเงินทองล้นเหลือ หรือการมีชื่อเสียงโด่งดัง คือคำตอบสุดท้ายของชีวิตจริงหรือ แนวคิดของชีวิตที่เรียบง่าย จึงผุดขึ้นมาเพื่อตอบคำถามเหล่านี้ มันไม่ใช่การกลับไปใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมที่ปราศจากเทคโนโลยี หรือการละทิ้งความสะดวกสบายทั้งหมดที่มีอยู่ แต่เป็นการเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ เลือกในสิ่งที่จำเป็น เลือกในสิ่งที่มีคุณค่า และตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้เหลือพื้นที่สำหรับสิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างแท้จริง ลองนึกภาพชีวิตที่เราถูกรายล้อมด้วยข้าวของเครื่องใช้มากมาย ตั้งแต่เสื้อผ้า รองเท้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไปจนถึงของตกแต่งบ้าน คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องดูแลมากขึ้นเท่านั้น ต้องใช้เวลาในการจัดเก็บ ทำความสะอาด ซ่อมแซม หรือแม้แต่คิดว่าจะวางมันไว้ตรงไหนดี สิ่งเหล่านี้ล้วนดึงเอาพลังงานและเวลาของเราไปโดยไม่รู้ตัว การเริ่มต้นชีวิตที่เรียบง่าย มักจะเริ่มต้นจากการลดทอนสิ่งของ หรือที่เรียกว่า Minimalism ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทิ้งทุกอย่างจนเหลือแต่ผนังเปล่าๆนะคะ แต่มันคือการที่เราตั้งใจคัดเลือกสิ่งของที่เราเป็นเจ้าของอย่างรอบคอบ ตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นกับชีวิตฉันจริงหรือ สิ่งนี้เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตฉันไหม สิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุขหรือเปล่า การที่เราเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่มีความหมายและใช้งานได้จริง จะช่วยลดความยุ่งเหยิงทั้งในพื้นที่อยู่อาศัย และในจิตใจของเราได้เป็นอย่างมาก เมื่อพื้นที่รอบตัวเราสะอาดและเป็นระเบียบ จิตใจของเราก็จะสงบขึ้นตามไปด้วย เราจะรู้สึกปลอดโปร่งขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และมีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่เราอยากทำจริง ๆ แทนที่จะหมดไปกับการจัดการข้าวของ เมื่อลดทอนสิ่งของได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการลดทอนความยุ่งเหยิงในชีวิต ความยุ่งเหยิงในชีวิตไม่ได้หมายถึงแค่ข้าวของนะคะ แต่มันรวมถึงตารางเวลาที่อัดแน่นจนไม่มีช่องว่าง ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเหนื่อยล้า การรับข้อมูลข่าวสารที่มากเกินไป หรือแม้แต่ความคิดที่ฟุ้งซ่านไม่หยุดหย่อน การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ชวนให้เรากลับมาทบทวนสิ่งเหล่านี้ค่ะ เราอาจจะเริ่มต้นจากการจัดลำดับความสำคัญในแต่ละวัน ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เราอยากทำและอะไรคือสิ่งที่สามารถตัดทิ้งไปได้บ้าง การปฏิเสธสิ่งที่เราไม่อยากทำหรือไม่มีเวลาทำอย่างสุภาพ ถือเป็นการเคารพเวลาและพลังงานของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการสร้างชีวิตที่เรียบง่าย นอกจากนี้การที่เราเรียนรู้ที่จะจำกัดการรับข้อมูลข่าวสารก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างมาก การเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมาย หรือการเสพข่าวสารเชิงลบมากเกินไป ล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเรา การตั้งขีดจำกัดในการใช้โทรศัพท์มือถือ การอ่านข่าวสารแต่พอประมาณ หรือการเลือกติดตามเฉพาะสิ่งที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ จะช่วยให้จิตใจของเราสงบขึ้น และมีพื้นที่สำหรับความคิดที่เป็นบวกมากขึ้น การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ยังหมายถึงการให้ความสำคัญกับประสบการณ์มากกว่าการครอบครองวัตถุ แทนที่จะใช้เงินไปกับการซื้อของชิ้นใหม่ ๆ เราอาจจะเลือกใช้เงินเพื่อการเดินทางไปสัมผัสวัฒนธรรมใหม่ ๆ การเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ หรือการใช้เวลากับคนที่เรารักอย่างมีคุณภาพ ประสบการณ์เหล่านี้จะสร้างความทรงจำที่ยั่งยืนกว่าวัตถุสิ่งของ การที่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีความทะเยอทะยาน หรือไม่ต้องการความสำเร็จนะคะ แต่มันหมายถึงการที่เรานิยามความสำเร็จและคุณค่าของชีวิตในแบบของเราเอง ไม่ใช่ตามค่านิยมของสังคมเพียงอย่างเดียว เราอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ โดยที่ไม่ต้องแลกมาด้วยสุขภาพที่ย่ำแย่ หรือชีวิตส่วนตัวที่พังทลาย แก่นแท้ของชีวิตที่เรียบง่าย คือการค้นพบความสุขในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การได้จิบกาแฟอุ่นๆ ในตอนเช้าที่แสงแดดสาดส่องเข้ามา การได้เดินเล่นในสวนสาธารณะ การได้อ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม หรือการได้พูดคุยกับคนที่เรารักอย่างลึกซึ้ง ความสุขเหล่านี้มักจะถูกบดบังด้วยความวุ่นวายและสิ่งที่เราคิดว่าต้องมีอยู่เสมอ ชีวิตที่เรียบง่ายจึงเป็นมากกว่าแค่การจัดบ้าน แต่มันคือปรัชญาในการใช้ชีวิต ที่ชวนให้เรากลับมาทบทวนคุณค่า และเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง เมื่อเรามีพื้นที่ มีเวลาและมีสติมากขึ้น เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขอย่างยั่งยืนขึ้นค่ะ ต่อจากเมื่อสักครู่ที่เราได้พูดคุยกันไป ว่าชีวิตที่เรียบง่ายนั้น มีแก่นแท้คือการค้นหาความสุขในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ และการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันมากขึ้น ถึงประโยชน์ที่แท้จริงของการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ที่นอกเหนือจากการมีบ้านที่สะอาดตา และจิตใจที่สงบลงค่ะ ประโยชน์แรกที่เราจะได้รับจากการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายคือ สุขภาพที่ดีขึ้น ทั้งกายและใจ เมื่อเราลดความยุ่งเหยิงในชีวิตลง เราจะมีความเครียดน้อยลง ความกังวลที่เกิดจากการต้องจัดการข้าวของมากมาย หรือการวิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่จำเป็นก็จะลดลงไปด้วย เมื่อจิตใจสงบ ร่างกายก็มักจะตอบสนองในทางที่ดีขึ้น เราอาจจะนอนหลับได้ดีขึ้น มีเวลาออกกำลังกายมากขึ้น หรือมีสติในการเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นด้วยค่ะ ความสัมพันธ์โดยตรงระหว่างความเครียด และการบริโภคที่มากเกินไป เป็นสิ่งที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เมื่อเราลดการบริโภคลง ความเครียดก็จะลดลงตามไปด้วยทำให้เรามีพื้นที่ในการดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ประโยชน์ต่อมาคืออิสรภาพทางการเงิน เมื่อเราเลือกที่จะลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น ลดการวิ่งตามกระแสแฟชั่น หรือลดการใช้จ่ายเพื่อแสดงสถานะทางสังคม เราจะมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นค่ะ เงินจำนวนนี้สามารถนำไปใช้เพื่อสร้างความมั่นคงในชีวิต การลงทุนเพื่ออนาคต การเดินทางเพื่อหาประสบการณ์ หรือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้ การมีอิสรภาพทางการเงินไม่ได้หมายถึงการมีเงินมหาศาล แต่หมายถึงการที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมากเกินไป และสามารถเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ โดยไม่ต้องเป็นทาสของวัตถุ การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายยังช่วยให้เรามีเวลามากขึ้น เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เราทุกคนมีเท่ากัน แต่หลายครั้งที่เรามักจะใช้มันไปกับการทำงานที่มากเกินไป การเดินทางที่ยาวนาน หรือการจัดการสิ่งของที่ไม่จำเป็น เมื่อเราลดภาระเหล่านี้ลง เราจะค้นพบว่าเรามีเวลาเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เวลานี้สามารถนำไปใช้กับคนที่เรารัก การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบ หรือแม้แต่การอยู่กับตัวเองอย่างสงบ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าคุณไม่ต้องเสียเวลา 1-2 ชั่วโมงทุกวัน ไปกับการเลือกว่าจะใส่เสื้อผ้าชุดไหน เพราะตู้เสื้อผ้าของคุณมีแต่เสื้อผ้าที่คุณชอบและใส่ได้จริง หรือถ้าคุณไม่ต้องเสียเวลาวันหยุดไปกับการจัดระเบียบของรกๆในบ้าน คุณจะมีเวลามากแค่ไหน ในการทำสิ่งที่สร้างสรรค์หรือผ่อนคลาย นอกจากนี้การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายยังส่งเสริมให้เราใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เมื่อเราซื้อน้อยลง ใช้ของที่มีคุณภาพและใช้งานได้นานขึ้น หรือเลือกที่จะซ่อมแซมแทนการทิ้งและซื้อใหม่ เรากำลังลดปริมาณขยะและลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติลง การใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้คุณค่าของทรัพยากร ถือเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อโลกของเรา และเป็นการสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับคนรุ่นหลังด้วยค่ะ การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายยังช่วยให้เราค้นพบตัวตนที่แท้จริง และคุณค่าที่ยั่งยืน เมื่อเราตัดสิ่งรบกวนภายนอกออกไป เราจะมีโอกาสได้ยินเสียงภายในของตัวเองชัดเจนขึ้น เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ อะไรคือความฝันและความปรารถนาที่แท้จริงของเรา และอะไรคือความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก การค้นพบตัวเองนี้จะนำไปสู่การใช้ชีวิตที่มีความหมาย และเปี่ยมด้วยจุดมุ่งหมายมากขึ้น เราจะเริ่มให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง ไม่ใช่แค่การสื่อสารผ่านหน้าจอ แต่เป็นการใช้เวลาร่วมกันอย่างแท้จริง การรับฟังซึ่งกันและกัน การแสดงออกถึงความรักและความห่วงใย สิ่งเหล่านี้คือความสุขที่แท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้ และเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ใช่การใช้ชีวิตแบบประหยัดหรืออดอยาก แต่มันคือการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด การรู้จักพอ รู้จักเลือก และรู้จักที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว การลดความซับซ้อนในชีวิตไม่ได้ทำให้ชีวิตเราจืดชืด แต่มันกลับช่วยให้เรามองเห็นสีสัน และความงดงามของชีวิตในมุมที่ไม่เคยมองเห็นมาก่อน มันคือการที่เราได้สัมผัสกับความรู้สึกของการเป็นอิสระ จากพันธนาการของวัตถุ ของความคาดหวังจากสังคม และของความเร่งรีบที่ไม่สิ้นสุด เราจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเราเอง ไม่ใช่ชีวิตเป็นผู้ควบคุมเรา เมื่อเราได้สำรวจความหมายและประโยชน์ของชีวิตที่เรียบง่ายไปแล้วในสองส่วนแรก ตอนนี้เราจะมาพูดถึง วิธีการที่จะนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น และความเข้าใจผิดบางอย่าง ที่อาจทำให้หลายคนรู้สึกว่า การใช้ชีวิตเรียบง่ายนั้นยากเกินไป การเริ่มต้นใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่จำเป็นต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชั่วข้ามคืนค่ะ มันคือการเดินทางที่ค่อยเป็นค่อยไป และการปรับเปลี่ยนทัศนคติทีละเล็กทีละน้อย คุณสามารถเริ่มต้นได้จากจุดเล็กๆ ที่รู้สึกสบายใจที่สุด 1. เริ่มจากการจัดระเบียบข้าวของในบ้าน ลองเลือกห้องใดห้องหนึ่งที่คุณใช้เวลาอยู่มากที่สุด เช่น ห้องนอนหรือพื้นที่ทำงาน เริ่มต้นด้วยการนำของทุกอย่างออกจากลิ้นชัก ตู้หรือชั้นวาง แล้วถามตัวเองทีละชิ้นว่า ฉันใช้สิ่งนี้เมื่อไหร่ครั้งสุดท้าย สิ่งนี้ทำให้ฉันมีความสุขไหม สิ่งนี้จำเป็นกับฉันจริงหรือ หากคำตอบคือไม่ ก็ถึงเวลาที่จะบอกลา แบ่งปัน บริจาค หรือทิ้งไป การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของสิ่งของที่คุณมี และรู้สึกถึงความเบาที่เกิดขึ้น เมื่อได้ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป 2. ลดการซื้อของที่ไม่จำเป็น ก่อนที่จะซื้ออะไรใหม่ ลองถามตัวเอง 3 คำถามนี้เสมอค่ะ ฉันต้องการสิ่งนี้จริงหรือแค่อยากได้ ฉันมีของที่คล้ายกันอยู่แล้วหรือเปล่า และสิ่งนี้จะเพิ่มคุณค่าหรือทำให้ชีวิตฉันง่ายขึ้นจริงไหม การฝึกตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราหยุดคิดก่อนตัดสินใจซื้อ และลดโอกาสที่จะนำของที่ไม่จำเป็นเข้าบ้าน 3. จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ลองทบทวนตารางเวลาในแต่ละวันของคุณ อะไรคือสิ่งที่ต้องทำจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่สามารถมอบหมายให้คนอื่นทำได้ อะไรคือสิ่งที่สามารถตัดทิ้งไปได้เลย การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธกิจกรรมที่ไม่จำเป็น หรือนัดหมายที่ไม่สำคัญ จะช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่สำคัญและสร้างสรรค์ในชีวิต 5. จำกัดการบริโภคข้อมูลข่าวสารกำหนดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดียและดูข่าวสารในแต่ละวัน หรือเลือกที่จะติดตามเฉพาะแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และเป็นประโยชน์ การพักสมองจากโลกออนไลน์บ้าง จะช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น 6. ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ ใช้เวลาคุณภาพกับคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนสำคัญ การพูดคุยกันอย่างลึกซึ้ง การทำกิจกรรมร่วมกัน หรือเพียงแค่อยู่เคียงข้างกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความสุขที่แท้จริง และยั่งยืนกว่าวัตถุสิ่งของ 7. ฝึกสติ mindfulness การฝึกสติคือการที่เราอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ ไม่ตัดสิน และรับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดต่างๆ ที่เกิดขึ้น การฝึกสติสามารถทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การจิบชาอย่างช้าๆ โดยรับรู้ถึงกลิ่น รสชาติ และความอุ่นของถ้วย การเดินอย่างมีสติ โดยรับรู้ถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น หรือการหายใจเข้าออกอย่างลึกซึ้ง การฝึกสติช่วยให้เราชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต และลดความฟุ้งซ่าน สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่มีของอะไรเลย หรือต้องอยู่อย่างสันโดษตลอดเวลา แต่มันคือการเรารู้จักพอ และรู้จักเลือกในแบบที่เหมาะสมกับชีวิตของเราเอง แต่ละคนมีความต้องการและบริบทชีวิตที่แตกต่างกันไป ดังนั้น นิยามของความเรียบง่ายจึงแตกต่างกันด้วยค่ะ ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือ บางคนคิดว่าการใช้ชีวิตเรียบง่ายคือการประหยัดหรือจน ซึ่งไม่จริงเลยค่ะ มันคือการที่เราจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ใช้จ่าย เราอาจจะใช้จ่ายน้อยลงกับของที่ไม่จำเป็น แต่เราก็พร้อมที่จะลงทุนกับประสบการณ์ที่มีคุณค่า สุขภาพที่ดี หรือความสัมพันธ์ที่ดี เช่น การซื้อกาแฟดีๆ สักแก้ว การออกกำลังกาย การเดินทาง หรือการช่วยเหลือผู้อื่น อีกความเข้าใจผิดคือ การใช้ชีวิตเรียบง่าย คือการเป็นคนธรรมดา หรือไม่มีความทะเยอทะยาน ซึ่งก็ไม่จริงเช่นกันค่ะ คนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย หลายคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวอย่างมาก เพียงแต่พวกเขาเลือกที่จะนิยามความสำเร็จในแบบของตัวเอง ไม่ใช่ตามค่านิยมของสังคม ที่เน้นการครอบครองวัตถุ และพวกเขาใช้ชีวิตโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีสติ แท้จริงแล้วชีวิตที่เรียบง่ายนั้น คือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ การที่เราได้เลือกในสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ได้มีเวลาให้กับตัวเองและคนที่เรารัก ได้ลดความวุ่นวายในจิตใจ และได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว มันคือการที่เราได้หลุดพ้นจากวงจรของการวิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่สิ้นสุด และหันกลับมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับเรา มันคือการที่เราได้เป็นอิสระจากความคาดหวังของผู้อื่น และได้ใช้ชีวิตในแบบที่เรามีความสุขอย่างแท้จริง ดังนั้น การเดินทางสู่ชีวิตที่เรียบง่าย จึงไม่ใช่แค่เทรนด์ชั่วคราว แต่มันคือการค้นหาความสุขที่ยั่งยืน และการสร้างชีวิตที่มีความหมายในแบบฉบับของตัวเองค่ะ ลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ลองนำแนวคิดที่เรียบง่ายนั้น ไม่ใช่ชีวิตธรรมดาเลยค่ะ หากชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดติดตาม และแบ่งปันแรงบันดาลใจนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า